เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมของทีมเราก่อนที่จะลงฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับค่ำคืนวันนี้เมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มซึ่งเป็นเกมที่ทีมของเราต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่งหลังจากทางจ่าฝูงอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลคว้าชัยชนะในเกมเมื่อคืนนี้ไปก่อนแล้วเหนือทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์2-1นั่นทำให้พวกเขาทำแต้มทิ้งห่างทีมของเราเป็น 5 คะแนนแต่ลงเล่นมากกว่า 1 นัดซึ่งทีมของเยอร์เกนคล็อปก็ต้องการที่จะบีบช่องว่างลงมาให้เหลือ 2 แต้มตามเดิม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้ระบุว่าคล็อปจะไม่สามารถเลือกใช้งานนักเตะจากทีมชุดใหญ่ได้ 5 คนซึ่งมีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนอยู่ในเวลานี้ ไล่มาตั้งแต่ทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราที่มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมบิ๊กแมตช์กับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและจะกลับมาลงเฝ้าเสาได้อีกครั้งเป็นช่วงกลางเดือนที่จะถึงนี้ ต่อมาด้วยทางเตียโกโชตาซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บในเกมเดียวกันแต่อาการของเขามีความรุนแรงมากกว่าและจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นฟูสภาพร่างกายนานกว่าทางดาวเตะชาวบราซิเลียน ตามมาด้วยทางแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่งของเราที่ก็ไปโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวไหล่ระหว่างการรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์จนต้องเข้ารับการผ่าตัดทำให้เขาต้องพักยาวไปถึงช่วงต้นปีหน้าเป็นอย่างน้อย ขณะที่ทางติอาโก อัคคันทาราก็เป็นอีกคนที่ได้รับการคาดหมายว่าจะสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมโดยเช่นเดียวกันหลังจากเขาเข้ารับการผ่าตัดสะโพกและยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมในฤดูกาลนี้เลยแม้แต่เกมเดียว คนสุดท้ายก็คือสเตฟานไบเซติชมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราที่เพิ่งจะได้ลงสนามให้กับทีมไปเพียงแค่2นัดในฤดูกาลนี้ก่อนจะมาเจออาการบาดเจ็บซ้ำทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาลงเล่นในเกมคืนนี้ได้ ไหนๆก็ฟังความพร้อมของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทางฝั่งคู่แข่งอย่างฟูแล่มกันบ้าง เมื่อพวกเขาก็เจออาการบาดเจ็บตามเล่นงานนักเตะภายในทีมเช่นเดียวกันและทำให้แกนหลักสำคัญหลายต่อหลายคนของพวกเขาไม่สามารถลงสนามช่วยทีมของมาโกซิลวาในเกมบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์คืนวันนี้ได้ ล่าสุดในงานแถลงข่าวก่อนเกมนัดดังกล่าวตัวของซิลวาก็ได้ถูกสอบถามถึงความพร้อมของทีมและเขาก็ได้ยอมรับว่ามันจะมีนักเตะถึง4คนที่หมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมของพวกเขา ประกอบกับอีก2คนที่แม้จะกลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วแต่ก็ยังไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นเต็ม 90 นาทีและคงจะมีส่วนร่วมได้เพียงแค่บางช่วงบางตอนของเกมที่จะต้องรับมือกับทีมของเรานั่นเอง พวกเขามีอาการดีขึ้นมาตามลำดับนะทั้งในรายของทางเคนนี่เตเต้และโทซินอาดาราบิโอโยซิลวากล่าว แต่แม้จะพูดอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงต้องการเวลาและมันจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย มันเป็นไปได้ที่พวกเขาจะได้ลงเล่นบางช่วงบางตอนระหว่างเกมแต่ไม่ใช่ทั้งหมดมันจะเป็นการเตรียมความพร้อมของพวกเขาสำหรับลงเล่นบางนาทีของเกมได้ ส่วนในรายอื่นๆแล้วมันยังคงเหมือนเดิมแทบจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะอิซาดียอปยังคงไม่สามารถที่จะลงเล่นในเกมนัดนี้แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นเขากลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว เขายังคงไม่ฟิตเต็มที่ทว่าก็กลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้ขณะที่อัดดามาตอเร่จะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมคืนวันนี้เช่นเดียวกันกับในรายของทางไทลิฟองซัวและโรดิโกมูนิสมาฟังบทสัมภาษณ์ของทางมาโกซิวาถึงความพร้อมของทีมของเขากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาแสดงความรู้สึกของเขาถึงภาพรวมในการแข่งขันเกมนี้กันบ้าง มาโจตัวได้ออกมายอมรับเลยว่ามันจะเป็นงานยากสำหรับทางฟูแล่มในการบุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์แต่เขาก็ได้ประกาศลั่นเลยว่าจะขอบุกมาเก็บ3คะแนนถึงบ้านของลิเวอร์พูลให้จงได้ มันเป็นงานยากเสมอนะเมื่อคุณต้องบุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ซิลวากล่าว พวกเขาเป็นทีมที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพแถมยังมีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและแฟนบอลที่คอยสนับสนุนพวกเขาอยู่อีก นี่คือ3ปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งทำให้มันกลายมาเป็นงานยากสำหรับทีมของเรานอกจากนี้พวกเขาก็ยังเริ่มต้นได้ดีมากๆสำหรับการลงเล่นเกมในบ้านพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจและทำได้อย่าง perfect มาจนถึงตอนนี้ ในพรีเมียร์ลีกพวกเขาคว้าชัยชนะมาแล้ว 6 เกมรวดในบ้านและ 10 เกมรวดในการแข่งขันทุกรายการดังนั้นมันจะเป็นงานที่ยากสำหรับทีมของเราแต่แน่นอนว่าเราจะต้องเล่นตามเกมของตัวเอง เราจะทำให้ได้เหมือนที่เป็นเสมอมาและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเรารู้ว่านี่จะเป็นเกมที่มีความหินพอสมควรแต่การลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมันก็เป็นเช่นนี้อยู่แล้วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณต้องมาเผชิญหน้ากับสโมสรระดับท็อปซึ่งกำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีและอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับพวกเขา แต่เราเองก็ต้องเดินหน้าพัฒนาฟอร์มการเล่นของเราต่อไปเรายังคงอยู่ในกระบวนการการพัฒนาตัวของเราเองเหมือนกันเราจะพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องและแน่นอนว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อบุกไปคว้า3คะแนนในเกมนี้ให้ได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งกระแสข่าวลือที่ถูกสื่อโหมขึ้นมาอย่างหนักและต่อเนื่องนั่นก็คือข่าวคราวของทีมเรากับทางคริยงเอ็มปาเป้สตาร์ดังของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง เมื่อเขาได้กลับมาตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอีกครั้งในสัปดาห์นี้หลังจากมันมีการกล่าวอ้างกันขึ้นมาว่าลิเวอร์พูลจะมีลุ้นอย่างจริงจังในการคว้าตัวเขาแม้ทางเยอร์เก้นคล็อปจะคอยออกมาปฏิเสธโดยตลอดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้มาเสริมทัพให้กับทีมของเราก็ตามที ล่าสุดทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังของทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมันสื่อเชื่อถือได้จากเมืองเบียร์ก็ออกมาคอนเฟิร์มแบบชัดๆอีกครั้งแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้อย่างที่มันมีการปั่นกระแสกันออกมาแต่อย่างใดและจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับตัวของเขาก็ยังคงเป็นทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดซึ่งเป็นความฝันของทางเอ็มบาเป้มาโดยตลอดเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่ามันจะเป็นช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หรือในช่วงซัมเมอร์หน้าที่เขาจะหมดสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็ตามที ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีความพยายามผลักดันในการเซ็นสัญญากับทางคริยงเอ็มบาเป้เลยนะพลัตเทนเบิร์กโพสต์ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา การคว้าตัวนักเตะในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ไม่ใช่ประเด็นที่ลิเวอร์พูลมองอยู่ในช่วงเวลานี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเองยังคงผ่อนคลายกับสถานการณ์เพราะพวกเขาเองก็มีความมั่นคงในด้านการเงินเพื่อเตรียมการรับมือสำหรับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขาตามสัญญา เรอัลมาดริดยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับตัวเขานะไม่ว่าจะเป็นในปีหน้าหรือในปีหลังจากนั้นก็ตามที เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่เป็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา มาตักเอริกเทนฮากนายใหญ่ของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรคู่อริตลอดกาลของเราได้มาประกาศลั่นก่อนเกมเลยว่าทีมของเขากำลังเข้าฝักมาคว้าชัยชนะมาได้ถึง 5 จาก 6 นัดหลังสุดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกก่อนมาเจอกับนิวคาสเซิล นั่นจึงทำให้เขามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเบียดแย่งอันดับท็อปโฟร์กับลิเวอร์พูลของเราและรวมถึงทางอาร์เซนอลกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยทีเดียว แน่นอนว่าเราอยู่ในสถานะที่ดีเยี่ยมเลยนะ เทนฮากกล่าว การจบท็อปโฟร์คือเป้าหมายของเรา แล้วในเวลานี้เราก็อยู่ในอันดับที่ดีบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเสียด้วย พวกเรากำลังได้กลิ่นไอของท็อปโฟร์ลอยมาเตะจมูกของเราแล้วนะ ดังนั้นเราก็แค่ต้องก้าวไปถึงจุดนั้นให้ได้ เมื่อมันเป็นเช่นนั้น คุณก็จำเป็นที่ต้องเอาชนะในเกมใหญ่ๆให้ได้ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย เรารู้ดีว่าทีมต่างๆจะมีแรงกระตุ้นอย่างมหาศาลเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับทีมของเรา แต่มันไม่ใช่แค่การแข่งขัน ทว่ามันมีความหมายมากกว่านั้น อย่างไรก็ตามจากผลการแข่งขันที่ออกมาดูเหมือนว่ามันจะหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อยูไนเต็ดบุกไปปราชัยต่อทีมของเอ็ดดี้ฮาว 1-0 ในเกมเมื่อคืนนี้ จากประตูโทนของทางแอนโทนีกอร์ดอน เรียกได้ว่าดับซ่าพวกเขาไปเลย นั่นจึงทำให้ในสื่อสังคมออนไลน์มีการแซวเทนฮากกลับมาแบบแรงๆเลยว่า ที่บอกว่าจะจบท็อปโฟร์นั้นหมายถึงในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่า เมื่อพวกเขาก็รั้งอยู่ในอันดับที่ 4 ของกลุ่ม หรือเป็นบ๊วยของกลุ่มนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ